สวัสดีครับทุกคนยินดีต้อนรับสู่ Auto Ace ช่องที่นำเสนอข้อมูลและรีวิวรถยนต์ที่น่าสนใจสำหรับคุณ วันนี้เราจะพาคุณไปทำความรู้จักกับรถกระบะที่กำลังเป็นที่สนใจในปี สองพันยี่สิบห้า นั่นก็คือ Volkswagen Amarok ใหม่ล่าสุด Volkswagen Amarok สองพันยี่สิบห้า ได้รับการออกแบบใหม่ทั้งหมดเพื่อให้ตอบสนองต่อความต้องการของผู้ขับขี่ที่ต้องการทั้งความแข็งแกร่งและความสะดวกสบาย ภายนอกของ Amarok โดดเด่นด้วยกระจังหน้าที่กว้างและไฟหน้าเลดที่ทันสมัยเส้นสายด้านข้างของรถถูกออกแบบให้มีความแข็งแรงและสง่างาม ทำให้รถดูมีพลังและพร้อมลุยในทุกสภาพถนน เมื่อเข้าสู่ภายในของ Amarok คุณจะพบกับการออกแบบที่หรูหราและเทคโนโลยีที่ทันสมัย แผงคอนโซลกลางมาพร้อมกับหน้าจอสัมผัสขนาดใหญ่ สิบห้า นิ้วที่รองรับระบบนำทางการควบคุมสภาพอากาศและระบบความบันเทิงต่างๆ นอกจากนี้ยังมีหน้าจอแสดงผลดิจิทัลขนาด สิบสองจุดสาม นิ้วสำหรับผู้ขับขี่เพื่อให้ข้อมูลสำคัญอยู่ในสายตาตลอดเวลา เบาะนั่งถูกออกแบบใหม่เพื่อความสบายสูงสุด โดยในรุ่นสูงสุดจะมีการปรับไฟฟ้า สิบสี่ ทิศทางพร้อมระบบทำความร้อนระบายอากาศและนวด ในด้านสมรรถนะ Volkswagen Amarok สองพันยี่สิบห้า มาพร้อมกับเครื่องยนต์ดีเซล วี หก ขนาด สามจุดศูนย์ ลิตรที่ให้กำลัง สองร้อยสี่สิบเจ็ด แรงม้าและแรงบิด หกร้อย นิวตันเมตร เครื่องยนต์นี้ถูกจับคู่กับเกียร์อัตโนมัติ สิบ สปีด และระบบขับเคลื่อน สี่ ล้อ ซี เอ็ม โอ ที ไอ โอ เอ็น ที่ปรับปรุงใหม่ทำให้ Amarok มีความสามารถในการลากจูงสูงสุดถึง สามพันห้าร้อย กิโลกรัม และบรรทุกสัมภาระได้มากถึง หนึ่งพัน กิโลกรัม นอกจากนี้ระบบกันสะเทือนยังถูกปรับปรุงเพื่อให้การขับขี่นุ่มนวลและมั่นคงยิ่งขึ้น สำหรับความปลอดภัย Amarok สองพันยี่สิบห้า ได้รับการติดตั้งระบบความปลอดภัยที่ครบครัน เช่นระบบเบรกฉุกเฉินอัตโนมัติ ระบบช่วยควบคุมรถให้อยู่ในเลน ระบบควบคุมความเร็วอัตโนมัติ และถุงลมนิรภัยรอบคันทำให้ผู้ขับขี่และผู้โดยสารมั่นใจได้ในทุกการเดินทาง ในส่วนของราคาจำหน่ายในประเทศไทย ข้อมูลจาก ซี คาปริส ดอท คอม ระบุว่า Volkswagen Amarok สองพันยี่สิบสาม มีราคาเริ่มต้นที่ประมาณ เก้าแสนหกหมื่น บาท หรือประมาณ สามหมื่น ดอลลาร์ อย่างไรก็ตามราคาของรุ่นปี สองพันยี่สิบห้า อาจมีการปรับเปลี่ยนตามสเปคและอุปกรณ์เสริมที่เพิ่มขึ้น สรุปแล้ว Volkswagen Amarok สองพันยี่สิบห้า เป็นรถกระบะที่ผสานความแข็งแกร่ง เทคโนโลยีทันสมัยและความสะดวกสบายไว้ด้วยกันหากคุณกำลังมองหารถกระบะที่ตอบสนองทุกความต้องการ ไม่ว่าจะเป็นการใช้งานในชีวิตประจำวันหรือการผจญภัยในที่ทุรกันดาร Amarok สองพันยี่สิบห้า คือคำตอบสำหรับคุณ ขอบคุณที่รับชม Auto Ace อย่าลืมกดไลค์กดแชร์และกดติดตามเพื่อไม่พลาดข่าวสารและรีวิวรถยนต์ใหม่ๆจากเรานะครับ แล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้าสวัสดีครับ